ครับสวัสดีคณะครูทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสน.รัชภูมิสมสมัยกันอีกครั้ง เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอแป๊บนะครับ วันนี้นะครับครู วันนี้จะเป็นไอเดียต่อยอดจากเมื่อวานเลย ซึ่งผมได้ทำคลิปไว้ เมื่อวานผมได้ทำ YouTube นะครับ เกี่ยวกับ Gemini Gem เนาะคุณครูสามารถมาดูย้อนหลังได้นะครับ เรื่องนี้เลยนะครับ Gemini Gem ก็คือประโยชน์ของมันว่า เราจะสามารถใช้ Gemini Gem เนี่ยในการอะไรยังไงได้นะครับ ตรงนี้ก็ช่อง YouTube ของผมเนาะครูสามารถมาเรียนรู้ จะได้เป็นไอเดียตั้งต้นกับการรับฟังวันนี้นะครับ ส่วนวันนี้ครับครูครับ ผมก็เขาเรียกอะไร ได้ไอเดียว่า NotebookLM เขามีฟังก์ชันเพิ่มเติม อัปเดตเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี่เอง คือเรื่องของ Data Table หรือการทำตารางข้อมูล ทุกท่านเคยเล่น NotebookLM มาพอสมควรแล้ว หน้าที่ของมันคือการยำเนาะยำข้อมูลแบบระบบปิดเลย แล้วก็สื่อสารออกมาด้วยหลายรูปแบบ เป็นเสียงก็ได้ เป็นอินโฟกราฟิกก็ได้ เป็นสไลด์ก็ได้ แต่2-3วันที่ผ่านมาเขาเพิ่มอีกอันหนึ่งคือทำเป็นตารางข้อมูล ซึ่งค่อนข้างว้าวมากนะครับ แล้วก็ผมก็ลองศึกษาทั้งวันนะเมื่อวานนี้ลองนั่งเล่นทั้งวันเนี่ย ข้อค้นพบสำคัญก็คือมันเหมาะกับข้อมูลในเชิงของคุณภาพมากกว่าข้อมูลที่มันเป็นเชิงปริมาณ คือถามว่าข้อมูลเชิงปริมาณทำได้ไหมทำได้ แต่โอกาสพลาดมีนะครับถ้าที่เล่นดู แต่ถ้าเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพการบรรยายอย่างเงี้ยค่อนข้างใช้ได้เลย ผมก็เลยเอาไอเดียเมื่อวานเนี้ยของ Data Table จาก NotebookLM เนี่ยมาลองประยุกต์ใช้กับหัวข้อนี้นะครับครูครับ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ด้วย Data Table ซึ่งผมมองว่าตอนนี้มันสอดคล้องกับนโยบายจากส่วนกลางเลยคือให้เด็กได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์จากเรื่องใกล้ตัวก่อน ซึ่งคลิปนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างไปที่ประวัติศาสตร์เชียงใหม่เนาะแต่เราจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างไร โดยใช้ AI เข้าช่วยแล้วก็ไม่ได้ให้เด็กเน้นท่องจำอย่างเดียวนะครับ ซึ่งผมมองว่าเนี่ยมันจะเป็นทางหนึ่งที่ทำให้เด็กได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์แบบมีความสุขนะครับเนาะโอเค ก่อนอื่นนะครับครูผมก็ขอยกตัวอย่างตรงนี้เนาะผมไป Download เอกสารเล่มหนึ่งมานะครับโหลดนิดนึง เนาะเป็นไอเดียนะคนนะครูอาจจะเพิ่มเติม ก็ได้หรือว่าไปต่อยอดก็ได้เล่มนี้นะครับผมก็ไป Download มานะครับ เป็นบทความจาก Google ซึ่งตรงนี้เราต้องเน้นย้ำนักเรียนนะครับว่าถูกผิดอย่างไร สิ่งที่สำคัญมากๆคือการดูความถูกผิดต่างๆการอ้างอิงอะไรต่างๆเพราะว่าประวัติศาสตร์ต้องเรียนต้องให้ความสำคัญกับการอ้างอิงแหล่งข้อมูล นะครับอันนี้ผมไปโหลดมาจาก Google นะครับของท่านอาจารย์อรุรัตน์วิเชียรเขียวนะครับในเรื่องของประวัติศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับก็ เป็นภาควิชาประวัติศาสตร์วิทยาลัยครูเชียงใหม่ก็เมื่อปี แล้วก็อ้างอิงจากอาจารย์ศรีศักดิ์วริโพดมด้วยนะครับอันนี้ต่างๆเนาะ ไล่มาความยาวอยู่ประมาณ49หน้าผมก็ Download มานะครับเนาะ เราจะใช้เป็นสารตั้งต้นในการดีไซน์การบรรยาย ในวันนี้ เนาะคุณครูก็เตรียมก่อนนะเพราะนั้นให้เด็ก ได้ไปเตรียมข้อมูลก็สอนเขาในเรื่องของความถูกต้องการอ้างอิงต่างๆนะครับเนาะตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ไปเปิดที่ นี่เลยครับพระเอกของเรา NotebookLM ซึ่งผมทำไว้แล้วแต่เพื่อความรวดเร็วเนาะจะขอยกตัวอย่างด้วยแล้วก็ใช้สิ่งที่ทำมาด้วย อันแรกกูก็สร้างใหม่ก่อน สร้างใหม่ ครับแล้วเราก็อัปโหลดเลยตรงนี้นะครับ ชื่อไฟล์นี้ ผมก็ Download มา นี่ เรียบร้อยครับครู นะครับอันนี้คือ NotebookLM ซึ่งคุณครูใช้กันแล้ว ฝั่งซ้ายนี่คือ Input ตรงกลางคือ Process ขวามือคือ Output นะครับครูตรงนี้เห็นไหมตารางข้อมูลที่มันเพิ่มขึ้นมาอย่างอื่นมันก็อย่างที่เราใช้กันเนาะภาพรวมแบบเสียง flashcard ชุดสไลด์อินโฟกราฟิกหรือ Mind Map อะไรต่างๆซึ่งเราใช้ก็จนพอสมควรแล้วแต่เนี้ยมันเพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้จะใส่เข้ามาแล้ว ผมจะบอกคุณครูทุกครั้งว่า ให้เปลี่ยนชื่อเสมอนะครับครู เราจะได้นะครับครูเปลี่ยนชื่อนี้ ขอให้ทำเป็น นิสัยเลยทำอะไรก็แล้วแต่ให้เปลี่ยนชื่อเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันหลังเรากลับมานะครับเราจะได้รู้ว่าโฟลเดอร์ของเรา อันนี้มันคือเรื่องของอะไรนะโอ้นี่อันนี้คือ NotebookLM ของผมอันนี้ขอโชว์ตัวเองนิดนึงนะครับก็เรียนรู้กันมาจะชนปีแล้วครูเนี่ยมกรา 2025อันนี้คืออันแรกที่ใช้กับมันมาแล้วก็เห็นความก้าวหน้าเห็นการพัฒนาของมันพอสมควร ครับเนาะอ่ะแล้วก็กลับมาที่เดิมนี่ เราขอใส่แหล่งเดียวก่อนเพื่อความรวดเร็วนะครับ พอเราใส่ข้อมูลเนาะสอบถามเด็กความถูกต้องความอ้างอิงสอนให้เด็กรู้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ความการอ้างอิงแหล่งที่มา สำคัญมากๆนะจนเราพอใจแล้ว step ที่2ครับครูผมก็เตรียมพร้อมไว้ให้ เนาะซึ่งตรงเนี้ย คุณครูประยุกต์ใช้ได้นะครับ คุณครูสอนที่สอนประวัติศาสตร์สอนสังคมหรือวิชาอื่นที่จะมาบูรณาการร่วมกัน ก็สามารถปรับประยุกต์ได้ ผมก็เตรียมให้ครูเนาะผม ลองเล่นกลับมาเนี่ยมันบอกก็ ค้นพบว่า ข้อมูลที่เป็นเชิงคุณภาพเนี่ยเหมาะกับการใช้ ตารางข้อมูลจาก NotebookLM มาก ผมก็มาดีไซน์ออกมาเป็น 3 รูปแบบเนาะว่าถ้าเป็น ไฟล์ตะเกียไฟล์ PDF ตะเกีย รูปแบบที่ 1 แบบลำดับเหตุการณ์ นี่ลำดับเหตุการณ์ อันที่2นะคุณนะ ลองดูให้มันจำแนกตามการปกครองและสภาพสังคมในช่วงเวลานั้น อันที่3ครับ แยกตามวัฒนธรรมและภูมิปัญญา นะครับครูเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูสอนสังคมหรือว่าคุณครูที่มีความเชี่ยวชาญครูอาจจะมีรูปแบบที่4รูปแบบที่5ก็ได้ แต่ผมขออนุญาตไปที่3รูปแบบนี้ก่อนนะครับเนื่องจากจะแปะพร้อมนี้ไว้ใต้ description พอครูก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ต่อยอดได้เนาะ หลังจากนั้นนะครับครูเรากลับมาที่เดิมเนาะ เราจะลองให้เขามาสร้างตารางข้อมูลก่อน นะ ครูจะสังเกตเห็นลูกศรตรงรูปดินสอตรงนี้นะครับเนาะนี่ผมจะขอก๊อปอันแรกเลย นะครับ ก๊อปเลยนะครูนะผมเอาตรงนี้ครับนี่ จะให้เขา ทำแบ่งยุคสมัย หลักของเชียงใหม่ออกมานะ ตามเอกสารแล้วก็ Copy ธรรมดานะครับ มาตรงนี้ครับครูรูปดินสออันนี้คือเรามาใส่พร้อมตรงนี้เอา นี่กดสร้างได้เลยครับ เท่านี้เองครับครูรอแป๊บเดียว นี่ ผมจะไม่มาป้อนพร้อมตรงนี้ครู เพราะอะไรอยากจะบอกเหตุผลนะครับ คือ เราอยากจะโชว์ตรงนี้ไงครูครับ เป็นตารางข้อมูลเนาะนี่เอามาดูกัน นะครับครูเรียบร้อย ขยายนิดนึงนี่ เป็นไงครับ จากเอกสาร 40 กว่าหน้าเขาก็สกัดให้เราออกมาเป็นอย่างนี้ตามพร้อมที่เรากำหนด นะครับ เราขอเป็น 4 สมัยของเชียงใหม่ เขาก็ออกมาแบบนี้ เพราะฉะนั้น step ที่ 2 พอได้ตรงนี้เสร็จอย่าลืมครับครูครับ ให้นักเรียน recheck ว่าสิ่งที่ AI สกัด กับสิ่งที่อยู่ในหนังสืออยู่ในเอกสาร มันตรงกันไหม Analytics เกิดทันที การคิดวิเคราะห์เกิดทันที ครูครับมันเยอะเกินไปแบ่งกลุ่มครับครู กลุ่มนี้ทำไป recheck ในเรื่องของยุคสมัยก่อนสร้างเมืองเชียงใหม่ กลุ่มที่ 2 ราชวงศ์มังราย กลุ่มที่ 3 เมืองขึ้นของพม่า กลุ่มที่ 4 เมืองประเทศราชของประเทศไทย ของไทยเรา แบ่งกลุ่มแล้วก็ discuss กัน Analytics เกิดขึ้นแน่นอนครับครูครับ เชื่อมโยงกลับไปเรื่องของสมรรถนะก็ได้ การจัดการตนเอง การทำงานเป็นทีมก็ได้ บูรณาการของจริงครับครู โดยใช้ ประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่เป็นตัวรัน ซึ่งถ้าเป็นโลโก้ผมเนี่ยคือรถแดงถนนยอดดอยนั่นเอง รถแดงคือประวัติศาสตร์เชียงใหม่ ถนนก็คือกิจกรรมตรงนี้ ยอดดอยคือเด็กเกิดสมรรถนะต่างๆนะครับเนาะอันนี้อ่ะ อันนี้อันแรก อันที่สองนะครับ เรามากดตรงนี้ออกเป็นชีตนี่ มันเป็นผลิตภัณฑ์ของ Google นะครับครู เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะอยู่ในระบบนิเวศของ Google หมดเลยนะครับ มาอยู่ตรงนี้แล้ว เห็นไหมครับ นี่ พอคุณครูตรวจ recheck เรียบร้อยไหลออกมาที่ Google Sheet ต่อไปนะครู ต่อไป step ที่ 3 ครูมากดตรงนี้ ไฟล์ Download อย่าลืมนะครูพอทำเป็น Google Sheet เสร็จกดเป็น Download แล้วออกมาเป็น PDF นะครับ เท่านี้เอง แล้วครูก็กดส่งออก ซึ่งผมทำไว้แล้วเนาะเดี๋ยวมันจะซ้ำกันกดส่งออกเท่านี้เอง มันก็จะไหลออกมาเป็น PDF ลักษณะประมาณนี้ก่อนนะผมเอาให้ดูนะครับครูนี่เนี่ยที่ผมเตรียมไว้มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับครู PDF แค่นี้เองนะครับ ไม่ได้เท่านี้แล้วครูแล้วเขาก็ชื่อก็ใช้ชื่อเดิมเลยครูก็เก็บไว้ไล่ไปอย่างนี้เนาะกลับมาที่ NotebookLM อีกครั้งหนึ่งอันนี้เราเสร็จแล้วเราปิด ผมจะลองใช้ prompt เดิมครูผมจะลองใช้ prompt เดิม ถ้าเราไม่คุยกับเขาในช่องตรงนี้มาคุยกับช่องตรงกลางจะเป็นยังไงบ้างนี่คือถามว่ามันก็ได้อะปูมันก็ได้ แต่ครั้งเนี้ยผมยังไม่เห็นวิธีว่าถ้าจะเอาสิ่งที่เขาอะไรผมย่อตรงนี้ก่อนเนาะเอาตรงเนี้ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับนี่ผมยังไม่หาวิธีว่าเอาตรงเนี้ยมาไว้ในตารางข้อมูลได้ยังไง เท่านั้นเองครับครู ซึ่งมันอาจจะย้ายเนาะครูอาจจะเป็นอย่างนี้นะนี่กดคัดลอก แล้วก็มาเพิ่มแหล่งข้อมูลนี่อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับกดแทรกเนี่ยมันก็จะมาอยู่ฝั่งนี้แทนนะครู ซึ่งถ้าครูอยากทำเป็นตารางข้อมูล ครูก็ต้องมาคลิกเลือกอันนี้ แล้วก็ให้มันทำเป็นตารางข้อมูล คือผมมองว่ามันหลายมันต้องทำสองครั้งไง ครั้งแรกคือทำในช่องแชทก่อน แล้วค่อยย้ายไปไว้ฝั่งซ้าย และจากซ้ายย้ายมาฝั่งขวาสุดเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะผมมองนะครูเนี่ยมาดูเนี่ยเหมือนกันไหมเนาะไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้วกันเนาะครูเนาะก็ลองดูครูถนัดแบบไหน ถนัดแบบวิธีแรกก็คือ อย่างของผมเนี่ยเอามาไว้ในนี้เลยเอา prompt มาไว้ในนี้เลยแล้วกดสร้าง วิธีสองคือเอา prompt มาไว้ในช่องแชทแล้วก็ย้ายมาไว้ฝั่งซ้าย แล้วก็ย้ายมาไว้ฝั่งขวา ก็แล้วแต่นะครับเนาะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านอ่ะผมขออนุญาตลบอันนี้แล้วกันนะครูเดี๋ยวครูจะงงลบไป โอเคเนาะอันนี้คือ prompt แรกให้เขาแบ่งยุค ประวัติศาสตร์ออกมาทั้ง 4 สมัย อันที่2อ่ะลองสกัดเหตุการณ์ สกัดรายชื่อผู้นำ และเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครูในแต่ละยุคแต่สมัยมาอย่างน้อย 3 เหตุการณ์ ยืนยันนะครูนะ prompt ตรงนี้ครูเปลี่ยนได้นะครับครูเปลี่ยนได้อันนี้เป็นสารตั้งต้นเป็นไอเดียเอามาวางเหมือนเดิมเลย กด สร้าง อันนี้ผมขอลบออกก่อนนะครูเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะงง นำแหล่งข้อมูลออกนะครับครูมันสามารถลบได้เพิ่มได้เนาะตรงนี้ อันนี้ย่อไปนี่รอแป๊บหนึ่งอันนี้คือ prompt ที่ 2 ของหมวดแรกก็คือเรื่องของ ให้เขาทำลำดับเหตุการณ์ นะครับให้เขาทำลำดับเหตุการณ์เพื่อให้เด็กได้เห็นสายธารประวัติศาสตร์เลยนี่ครับเรียนประวัติศาสตร์ยุคใหม่ต้องใช้ AI เข้าช่วยแต่ช่วยในเชิงคำว่าใช้เป็น ไม่ใช่ใช้ได้ เชื่อมโยงไปถึง Analytic Thinking การทำงานเป็นทีม AI Literacy ได้หมดเลยครับครูครับ เนาะตรงนี้ สร้างตารางไม่สำเร็จลบลองดูมาอีกครั้งหนึ่งเนาะครูเนาะ อ่ะ อ๋อตะกี้ผมไม่ได้คลิกนั่นครู ไม่ได้คลิกตรงนี้นี่แหล่งข้อมูล อีกครั้งหนึ่งนี่ วาง นะครับตะกี้เราลืมคลิกแหล่งข้อมูล เขาก็จะไปดึงข้อมูลตรงนี้มาสร้างเพราะนั้น ประสบการณ์อีกอันหนึ่งคือถ้าเราใช้แหล่งข้อมูลเยอะเนี่ย ก็ต้องใช้เวลา พอสมควรตรงนี้แล้วก็ การ recheck ความถูกต้องสำคัญมากๆมาแล้วครับครูนี่ แหมรายชื่อผู้นำ ในแต่ละยุคแต่สมัยก็พอเด็กได้ปุ๊บก็บอกนักเรียนอีกว่าลูกไป recheck กับต้นฉบับหน่อยใช่ไหม recheck กับต้นฉบับอย่างเดียวอาจจะไม่พอ อาจจะต้อง recheck กับ แหล่งความรู้หลาย ๆ ที่ก็ฝึกเรื่องของ AI literacy เข้าไปนะครับก็เหมือนเดิมแล้วก็มาที่ Google Sheet เนาะนี่ มันก็จะไหลมาตรงนี้ นี่เราก็มาที่ไฟล์ แล้วก็ Download นะครับแล้วก็ PDF เดี๋ยวผมจะเฉลยว่าทำไมถึงทำอย่างนี้ แล้วเรากดส่งออกนะครับ ก็ทำอย่างนี้ครับครูจนครบทุก prompt เนาะนี่ ที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับครูลองเล่นดูก่อนนะ อันนี้รูปแบบที่1เนาะอันนี้คือรูปแบบที่ 2 ตารางวิเคราะห์การปกครองก็เหมือนเดิมครับ Copy ทีละ prompt ทีละ prompt แล้วก็ทำเป็น PDF จนครบ เนาะตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวจะไอ้ prompt พวกนี้เดี๋ยวจะแปะไว้ใต้ description นะครับ ซึ่ง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไงครู ผมทำไว้ให้ครูและอ่ะมาดูกันนิดนึง พอเราทำเป็น PDF จนครบเนาะครูเนาะ จนครบแล้วเปลี่ยนจากตารางเป็น PDF เราก็มาตรงนี้ไงครับครูมาเพิ่มแหล่งข้อมูล เอา PDF นี่ครับครูมันจะรองรับไฟล์ doc ไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยหลากหลายไฟล์เลยเนาะหรือเอามาจาก Google Drive ก็ได้ หรือจากเว็บไซต์แต่ครั้งนี้ผมขอโฟกัสไปที่ PDF ที่เราสร้างกันตะกี้เพราะมันจะได้ไหลไปในครู จากต้นฉบับ PDF ไหลไปเป็นตารางข้อมูล แล้วก็ไหลเป็น PDF ครับอ่ะผมก็เลือกไฟล์ เนาะนี่เลือกให้ตัวอันแรกของผมอันนี้เนาะประวัติศาสตร์ ไหลเข้าไป 2 อันเลย สมมตินี่เนี่ยครูทำให้เสร็จก่อนนะทำให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยใส่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะงง นะครับนี่ก็แค่นี้เองนะครับเนี่ยไหลขึ้นมาพอ step ถัดมาเนาะจากข้อมูลที่เป็นไฟล์ PDF ประวัติเมืองเชียงใหม่ ไหลมาที่ตารางข้อมูลฝึกให้เด็กได้ใช้ Analytics ดูเหตุการณ์ดูต่างๆจนถูก ไอเดียของผมต่อมาคือโหลดเป็น PDF แล้วก็ย้ายมาไปฝั่งนี้ พอย้ายมาเป็นฝั่งนี้ครับครูให้มันสร้างอินโฟกราฟิก นี่ นะครับครู นี่เลย รอแป๊บหนึ่ง เด็กจะมองเห็นตั้งแต่ตัวหนังสือความยาว 49 หน้า ไหลออกมาเป็นตาราง เด็กจะมองเห็นและความเชื่อมโยง กลายเป็นตาราง 5-6 ช่องต่างๆ เด็กก็จะมองเห็นว่าอ๋อแต่ละตารางเป็นยังไง หน้าที่ของคุณครูคือ recheck ความถูกต้องร่วมกับนักเรียน แบ่งกลุ่มนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ นี่คือการเรียนประวัติศาสตร์ครูพอเด็กเห็นตรงนี้เสร็จปุ๊บ ให้ AI มาช่วย translate จาก ตารางให้กลายเป็นอินโฟกราฟิก นะครับเนาะมาเป็นอินโฟกราฟิกกัน รอแป๊บหนึ่ง เนาะ เนี่ยมันใช้เวลาพอสมควรนะครูนะในการทันเปลี่ยนจากข้อมูลตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลฝั่งนี้ของคุณครูมีเยอะ มันก็จะใช้เวลาพอสมควร ครับเนาะ หรือจะทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครูนะจากแหล่งข้อมูลคือ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยน format ข้อมูลนะครู จากที่เล่นมานะจากข้อมูลที่มันหนาๆเปลี่ยนมาเป็นตารางข้อมูล จากตารางข้อมูลไหลมาเป็น PDF เพื่ออะไรเพื่อจะได้แปลงกลับมาเป็นอินโฟกราฟิก นั่นเองครับคอนเซปต์ของมันเนาะแต่ทุกอย่างมันต้องเริ่มด้วยต้นจากแหล่งข้อมูลที่ถูกต้อง ครูอาจจะเปลี่ยนเป็นภาพรวมก็ได้เป็นรายงานก็ได้เป็นชุดสไลด์ก็ได้ ซึ่งตรงนั้นผมมองว่าคุณครู คล่องแล้ว สำหรับไอเดียผมเนี่ยคือเอามาต่อยอดจากคำว่าตารางข้อมูลซึ่งเขาอัปเดตได้สักวันสองวันที่ผ่านมานี่เองเนี่ย เพราะนั้นเด็กจะมองเห็นภาพรวมนะครูเนาะอันนี้คือตารางข้อมูล ถ้าคุณครูมีข้อมูลหลากหลาย เขาก็จะอ้างอิงแหล่งข้อมูลหลากหลาย ซึ่งมันก็คือการ recheck ความถูกต้องกันอีกครั้งเรียบร้อยครับครูชุดข้อมูลอันแรกเนาะซึ่งเราบอกว่าเป็นยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ นี่ครับครูครับ เรียบร้อย เป็นไงครับ เด็กจะมองเห็นเลยเนี่ยคือ active learning อย่างแท้จริง เด็กได้ลงมือทำเด็กได้คิด เด็กได้สื่อสารนะครับ คุณครูมีหน้าที่ manage ห้องเรียน ให้นู่นนี่นั่นต่างๆ อันนี้คือการประยุกต์ใช้ NotebookLM ในการดีไซน์ห้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์เนาะซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นนำนะครูเนาะผมทำไว้ให้และนี่เนี่ยผมก็ทำเหมือนที่ผมทำกับครูเลยไล่มาทีละอันเนาะเพราะว่าผมเตรียม prompt ไว้ให้เนี่ย3 part part 1มี2 prompt part ที่2มีอีก3 prompt นี่ part ที่2นะ part ที่3มีอีก2 prompt เนาะเนี่ยเดี๋ยวครูก็ลองเล่นดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ prompt พวกนี้เอาไว้ข้างล่างครูก็สามารถเอาไปประยุกต์ต่อยอดได้นี่แม่ครูเนี่ยผมก็ไล่มาเป็นตารางก่อน สรุปกฎหมายนี่เป็นไง กฎหมายเป็นแบบนี้นี่เห็นไหมครับ แต่ละสมัยมีกฎหมายยังไงนะครับ ให้เด็กเห็นอย่างนี้ก่อนนะครับ จากมรดกทางประวัติศาสตร์ในเชียงใหม่นี่ก่อนนะครับ ตรงนี้ประวัติศาสตร์นี่เป็นไงครับนี่เมืองพะเยาเป็นไงประเภทมรดก นี่ก็แกะมาจากเอกสารความยาว 49 หน้าวัดพระธาตุลำปางหลวงผูกพันกับตำนานพระแก้วมรกตอำเภอเกาะคานะครับ ก็เชื่อมโยงไปสู่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ในเชิงภาคเหนืออะไรต่างๆได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาทำเป็นนะครับประวัติศาสตร์เชียงใหม่4ยุคสำคัญนี่นะครับทำมาเป็นอินโฟกราฟิก เด็กจะได้มองเห็นเป็นภาพสื่อสารด้วยภาพนะครูเนาะมันจะทำให้เด็กเข้าใจประวัติศาสตร์ของจังหวัดเชียงใหม่ได้ดีขึ้น วิวัฒนาการจากไพร่สู่ราษฎร์นี่แต่ก็อย่าลืมในเรื่องของความถูกต้องนะครูความเหมาะสมในการแสดงความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์นะครูเนาะอันนี้ฝากพวกเราทุกคนนะครับ ประมาณนี้นะครูเนาะใช้ NotebookLM ในการขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ของจังหวัดเชียงใหม่ให้เด็กได้เรียนรู้รากเหง้าของตัวเองว่าจังหวัดเชียงใหม่ที่อายุ 800 ปีเนี่ยมีวิวัฒนาการอย่างไร แต่ก็อย่าลืมนะครับเรื่องความถูกต้องเรื่องของจริยธรรมในการใช้ต่างๆ เรื่องการแสดงความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์ เรื่องในการเคารพความเป็นประเทศไทยอะไรต่างๆเนาะอันนี้รบกวนคุณครูได้ปลูกฝังนักเรียนด้วยนะครับรากเหง้าของเราเป็นอย่างไรเนาะตรงนี้โอเคปิดท้ายขายของครับครูครับเช่นเดิมเนาะแน่นอนครับครูอยากให้ครูเข้ากลุ่ม Facebook กลุ่มปิดชื่อคำว่า Prompt Based Learning ผมชอบแชร์ไอเดียการประยุกต์ใช้ AI กับการเรียนการสอน อันนี้โพสต์เมื่อวาน นะครับ เอาสโลแกนการเลือกตั้งปี 69 เนี่ย มาขับเคลื่อน ในห้องเรียนได้อย่างไร แน่นอนครับก็ใช้ AI แต่เราใช้ในพื้นที่ของเขาว่าใช้เป็น ไม่ใช่ว่าใช้ได้นะนี่ Gemini Gem เห็นไหมเอาออกแบบแปลนบ้านต่างๆนี่ พิซซ่าเนาะแล้วก็ที่ผมเน้นย้ำเมื่อวานนะครับ GIGO หลัก GIGO สำคัญนะครูนะ Garbage in Garbage out ก็คือข้อมูลที่ใส่เข้าไป ถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง AI ยำได้ไหมยำได้ แต่ สิ่งที่ออกมาก็จะเป็นอันตรายกับนักเรียน แต่ถ้าสิ่งที่เราใส่เข้าไปมีคุณภาพถูกต้องเป๊ะ AI ยำได้ไหมยำได้ ข้อมูลที่ออกมาก็จะมีคุณภาพมาก Garbage in Garbage out เขาเรียกว่าขยะเข้าขยะออก ก็คือถ้าใส่สิ่งที่ไม่ถูกต้องเข้าไป ผลลัพธ์ออกมามันก็จะไม่ถูกต้อง ซึ่งเป็นอันตรายกับนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าสิ่งที่เราใส่เข้าไปถูกต้อง มีการ recheck นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ ถูกต้องสมบูรณ์แบบเลย ประโยชน์จะเกิดขึ้นกับนักเรียนมหาศาลเลยนะครูนะ อันนี้เขาเรียกว่า GIGO นะครับ หลักของ GIGO Garbage in Garbage out เนาะซึ่งฝากทุกท่านเลยนะครับ นี่ไล่มาเนาะครูอยากให้ครูเข้ามาเรียนรู้เนาะนี่ก็จะพยายามแชร์ไอเดียต่างๆ ว่าเฮ้ยเราใช้ AI เนี่ยได้หลากหลายมิติเลยนะ ในการขับเคลื่อนไอเดีย หรือตรงนี้ล่าสุดเนาะ Active Learning เราชอบพูดกันไงครู เราชอบพูดกันนะว่า Active Learning มันเป็นยังไง ผมก็เลยทำคลิปสั้นๆเนาะไม่มีเสียงนะครับ เพราะอัดผ่านมือถือ อย่างว่าเชียงใหม่เราเนาะเชียงใหม่เราเนี่ยตอนนี้เราได้ทำกระบวนการวิจัยเรียบร้อยแล้วนะ เราค้นพบว่า Active Learning ในบทของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเก็บเห็นไหมเก็บข้อมูลจากคุณครู 400-500 คนเนี่ย พบว่า มันมีอยู่ 3 ก้อนนะ ทำรู้คิดครูทำเน้นให้เด็กได้ทำรู้ก็คือเด็กสร้างความรู้ด้วยตนเอง และก็สุดท้ายมีการคิด ต้องฝึกให้เด็กคิดเห็นไหมมีการใช้สำรวจครู 500 คน ใช้ factor มาจัดองค์ประกอบ แล้วก็ปิดท้ายยืนยันโดยผู้เชี่ยวชาญ ก็คือท่านศึกษานิเทศและก็ผู้บริหาร 27 ท่าน นี่เห็นไหมแล้วก็ อธิบายได้ถึง 65% นะครับ ซึ่งตรงนี้ครูสามารถเอาใช้เป็นกรอบในการออกแบบห้องเรียนได้ว่า Active Learning แท้ที่จริงแล้วมันเป็นยังไงเห็นไหมครับนี่ จะมีพฤติกรรมบ่งชี้ให้หมดเลย 13 องค์ประกอบ 14 พฤติกรรมบ่งชี้นี่เช่นองค์ประกอบที่1เนี่ยครับ มีพฤติกรรมบ่งชี้ยังไงบ้าง แล้วก็ลองถามตัวเองซิว่าเราทำตามนี้หรือยัง นะครับนี่คือ Active Learning นะคุณนะ ฝากทุกท่านเอาไปใช้เปลี่ยนจากนามธรรมเป็น รูปธรรมที่จับต้องได้นะครับ Prompt Based Learning อยากให้ทุกท่านได้เข้าร่วมกลุ่มปิดนี้เพื่อเอามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ อันที่สองครับแน่นอนครับเดี๋ยวนี้ต้องมี YouTube เนาะอันนี้คือช่องของผม ฝากทุกคนเข้าไปเรียนรู้ได้เนาะครูพยายามทำคลิปต่างๆ ใช้ AI ทำคลิปบ้าง ถ่ายทอดสดบ้าง พูดเองบ้าง บันทึกเองบ้าง หรือว่าเชิญผู้รู้มาอยู่ในหมวดของคำว่า Assessment Talk ครูนะเนี่ย playlist นะมีพอดแคสต์ต่างๆเนี่ยเนาะครูลองเข้ามาดูบางทีก็จะเชิญผู้รู้เนาะมาพูดมาบรรยายกันว่าโน่นนี่นั่นต่างๆนะครับเนาะในหมวดของคำว่าเขาเรียกว่า assessment talk เดี๋ยวผมหาก่อนนะนี่นะครับก็จะเชิญผู้รู้ต่างๆได้มาแลกเปลี่ยนนี่ครับอะไรต่างๆเนาะอันนี้ฝากทุกท่านเข้าติดตามช่องของผมด้วยนะครับครูเนาะอันนี้ก็ถือว่าขายของไปแล้วกันนะครับเนาะจะได้เป็นกำลังใจ ตอนนี้มีคนติดตามแล้ว 1,800 กว่าคนนะครับ ก็จะมีคลิปอะไรต่างๆ พอสมควรก็ฝากทุกท่านนะครับ โอเคครับโอ้ขอบคุณทุกท่านเนาะที่ร่วมรับฟังไอเดียในเรื่องของการเรียนรู้ประวัติศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ด้วย Data Table ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ล่าสุดจาก NotebookLM ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจโดยการกดแชร์ให้กับพี่น้องเพื่อนครูท่านอื่นด้วย แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้สวัสดีครับ